มาต่อ EP 2ครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของคุณกระติกแล้วก็คุณแซนนะครับอย่างที่หลายคนสงสัยครับว่าสรุปแล้วนี่เป็นเรื่องของการจ้างงานเอนหรือเปล่าหรือว่าเป็นการจ้างวานให้ไปทำอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้คุณกระติกเองเนี่ยย้ำชัดเจนนะครับว่าเป็นแค่การนัดไปเจอกันของกลุ่มเพื่อนเท่านั้นไม่ได้มีเรื่องของการจ้างถ่ายรูปหรือการจ้างเอ็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะไม่มีนะครับเป็นการ ชวนเพื่อนไปกินข้าวแค่นั้นเองนะฮะเหมือนเพื่อนชวนเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยจะมีแค่กลุ่มสาวๆนะครับก็คือคุณแตงโมคุณกระติกคุณแซนแล้วก็คุณน้อยโหน่งซึ่งคุณน้อยโหน่งเนี่ยไม่ได้มาไม่ทันนะครับพอมีคุณปอเข้ามาเนี่ยแล้วคุณปอเขามีเรือก็เหมือนกับว่าได้ที่ private ด้วยแล้วก็เรื่องของโควิดด้วยรวมถึงมันได้รูปสวยๆด้วยนะครับอันตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณกระติกเขาตอบมานะฮะโดยคุณกระติกเนี่ยก็ออกมาขอความเห็นใจนะครับที่ไม่ได้รีบออกมาพูดเนี่ยเพราะว่าตัวเองก็ยังไม่พร้อมนะครับเพราะว่าสภาพจิตใจเองอะไรต่างๆนานาก็ยังไม่พร้อมนะครับส่วนเรื่องของการทะเลาะกันบนเรือแน่นอนฮะที่หลายคนสงสัยว่ามันอาจจะเป็นต้นเหตุหรือเปล่าเป็นสาเหตุหรือเปล่านะฮะคุณกติกก็บอกว่าไม่มีนะครับไม่มีการทะเลาะใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ยืนยันนะครับว่าคุณแตงโมเนี่ยไปปัสสาวะที่ท้ายเรือจริงๆนะครับโดยคุณกติกบอกว่าเขาไม่รู้นะครับว่าบนเรือเนี่ยมีห้องน้ำนะฮะแล้วเรื่องของที่ไม่ใส่เสื้อชูชีพเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นอุปสรรคในการถ่ายรูปนะครับคือมันไม่มีใครเตือนใครในจังหวะนั้นนะครับเพราะว่าคุณกติกมองว่าเราไม่ได้เล่นบานาน่าโบ๊ทนะฮะเราคิดแค่ว่าเรือเนี่ยมันค่อนข้าง safe ในตัวเองอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ได้ใส่นะฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึงครับเรื่องโทรศัพท์ของคุณแตงโมนะฮะคุณกระติกบอกว่าของโมก็ต้องไปเก็บที่บ้านโมนะครับก็คือเหมือนเสร็จเรื่องก็เอาไปเก็บที่บ้านเลยนะครับโดยทางตำรวจเนี่ยก็เสริมนะครับว่าทางปอท.นะครับเก็บโทรศัพท์ของคุณโมเอาไว้ข้อมูลไม่ได้ไปไหนนะครับทุกอย่างจะพิสูจน์ได้ด้วย วิทยาศาสตร์นะครับอันนี้คือคุณตำรวจเขาก็ย้ำเรื่องของวิทยาศาสตร์มานะครับแล้วคุณกติกเองก็ยืนยันว่าไม่รู้รหัสของคุณแตงโมนะครับเพราะว่า มันก็เป็นของส่วนตัวของกันและกันนะฮะก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรถึงแม้ว่ามีบางครั้งคุณแตงโมอาจจะให้แบบช่วยปลดรหัสอาจจะมีบอกบ้างแต่ก็ไม่ได้จำนะครับก็ลืมไปในขณะนั้นเลยอันนี้คุณกติกบอกแบบนี้นะฮะเรื่องของการที่หายไปเป็นวันๆแล้วไม่ออกมาพูดอะไรคุณกติกเองก็บอกว่ากระแสสังคมมันหนักมากแล้วก็ไม่กล้าจะออกมาพูดอะไรนะครับแล้วก็มีการไปหาที่ปรึกษาจริงๆเพราะไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับนี่เป็นสิ่งที่คุณกระติกแล้วก็คุณแซนออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับส่วนทางตำรวจเองเนี่ยก็ออกมาชี้แจงนะครับบอกว่าก็มีการนำพยานบางคนเข้าเครื่องจับเท็จนะฮะทุกอย่างพิสูจน์ได้ด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับโดยเมื่อมีข้อสงสัยทางตำรวจเองก็ทำการสอบสวนในทุกๆเรื่องและก็ให้ความเชื่อมั่นว่าทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาไม่มีการแทรกแซงใดๆทั้งสิ้นนะครับโดยที่คนสงสัยว่าการชันสูตรพลิกศพทำไมต้องไปโรงพยาบาลตำรวจนั้นทางตำรวจก็บอกว่าเป็นหน้าที่ในการตรวจนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยตำรวจก็แจ้งว่าขอให้อยู่ในการสอบสวนนะครับนี่คือสิ่งที่ผมสรุปมาจาก คำให้สัมภาษณ์